แต่งได้หนึ่งปี แม่โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ รีวิวลูกสะใภ้ ไบรท์ พิชญทัฬห์ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ขวัญใจหลายคนสำหรับไบรท์ พิชญทัฬห์ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังกับนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและใช้ชีวิตแบบสามีภรรยามากกว่าหนึ่งปีแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานกว่าสิบปี ซึ่งอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาตลอด โดยเฉพาะแม่โอธนพร เวชสุภาพร คุณแม่ของฝ่ายชาย ที่คอยจับตาดูลูกๆด้วยความรักความห่วงใยมาตลอด ล่าสุดโตได้พาแม่ออกงานเปิดตัวโครงการเจนยังแอคทีฟ ห้าสิบ พลัส เตรียมพร้อมคนไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพและมีความสุข ซึ่งในช่วงหนึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์หลังลูกชายแต่งงานไป มีชีวิตของตัวเองว่า คุณแม่ทำใจอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรมาก ช่วงแรกๆแม่โอก็มีตกใจนิดหนึ่ง ลูกชายจะไปมีแฟนใหม่ ก็มีงอนเล็กน้อย แต่อย่าไปใส่ใจ เพราะมันชีวิตลูก แม่อยู่ของแม่ให้เป็นสุข สนุกไปกับชีวิตทุกวันดีกว่า ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ยอมรับว่าตกใจอยู่นาน อยากรู้ว่าใครเหรอ คนไหน เพราะเป็นห่วง ไม่มีอะไร ลูกเรารักเราก็ต้องรัก เพื่อที่เขาจะรักลูกเรา เราต้องรักลูกสะใภ้ให้มากกว่ารักลูกของเรา เขามีความสุข เราก็มีความสุข แม่โอกล่าวอีกว่าลูกสะใภ้คนนี้น่ารักมากๆ แม้จะอยู่กันคนละช่วงวัย ก็ต้องปรับจูนกันให้เข้าใกล้กัน ต่างคนต่างจูนเข้าหากัน ชีวิตจะได้มีความสุข อะไรไม่ชอบก็เก็บไว้ อย่าปากไว เอากลับไปนอนคิดแล้วค่อยพูด วันต่อมาก็ลืมๆแล้ว ส่วนเรื่องอุ้มหลานแม่โออยากให้มีมาก ฝันทุกวันว่าอยากได้อุ้มเด็ก เจอไบรท์แม่ก็พูดว่าเมื่อไหร่จะมี แต่ช่วงนี้ลูกๆกำลังทำงาน ก็ต้องทำงานไปก่อน ไม่เป็นไรแม่รอได้ ทั้งนี้ขณะที่กำลังเปิดบทสัมภาษณ์ของแม่โอ สาวไบรท์ก็นั่งยิ้มตลอด ก่อนที่สรยุทธจะถามแซวว่า แม่ถามทุกครั้งว่าเมื่อไหร่จะมี พอไบรท์ตอบว่าก็ยิ้มยิ้มให้คุณแม่ สรยุทธก็พูดขำๆว่าไม่ได้ดั่งใจเลย